สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่อยู่ในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็อยู่ในช่อง นอสตานิว วันนี้ครับ นอสตานิวมารายงานผล ตลาด ทั้ง 3 ทวีปนะครับ แล้วก็ชี้แนวทาง ของวันที่ 1 นะครับ ธันวาคม 2564 นะครับ นี่คือวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ แนวทางนะครับ จะคือ 33 นี่ก็คือข้อมูลเลขฮานอยพิเศษนะครับ จะเห็นได้ว่ารุ่นหน้าจอเนี่ยครับ มี8กับ6มาเยอะครับ แล้วก็ 79ของฮานอยปกติธรรมดา แล้วก็ 99 ฮานอย VIP 3 อย่างนี้ครับ รวมทั้งหมดมี15 ตัวครับ สามารถนำมาเล่นตลาดหุ้นทั่วทั้งทวีปเอเชีย ทวีปยุโรปแล้วก็ทวีปอเมริกาครับท่านที่ชื่นชอบตลาดหุ้นครับแคปหน้าจอครับ แคปหน้าจอเพื่อนำไปเล่นครับ ท่านที่ชอบหวยหุ้น ตลาดหุ้น นะครับ จะมีประมาณอยู่ประมาณเกือบ20เกือบ30 ตลาดหุ้นนะครับแต่ลงรายละเอียดตรงนี้แค่ประมาณ20 กว่าตลาดหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้น ข้อมูลเหล่านี้ครับนำไปใช้ได้ ทั่ว ทั้ง 3 ทวีปก็ได้แก่ทวีปเอเชีย ก็มีจีน เกาหลีญี่ปุ่นนะครับ สิงคโปร์มาเล ลาวแล้วก็เวียดนามแล้วก็รวมถึงไทยเราคือตลาดหุ้นไทยครับ ข้อมูลเหล่านี้ครับ รวมไปถึงยุโรปก็คือรัสเซีย อังกฤษ เยอรมัน แล้วก็อเมริกาครับหุ้นอเมริกาคือดาวโจนส์และก็ดาวโจนส์ VIP ข้อมูลเหล่านี้ครับ ซึ่งวันที่ 30 วันนี้ครับ วันนี้ก็ถูกแบบถล่มทลายเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับวันที่ 30 ที่มาร์คสีไว้คือถูกครับ ถูกถล่มทลายอย่างน้อยพิเศษก็ไปถูกครับน้อยปกติธรรมดาถูกน้อย VIP ถูกบนถูกล่างทั้งหมด ที่กล่าวมานี่ครับถูกวันนี้ครับ19 ประตู นะครับ19 ประตูครับที่กาถูกอยู่นี่ ส่วนหุ้นไทยเที่ยงไทยบ่าย ไม่ทราบผลครับก็เอาลบออกไป แล้วก็นอยทีวีก็ลบออกไปก็เหลืออยู่ประมาณ18 ตลาดหุ้นครับสำหรับวันนี้ครับถูก19 ประตูครับ ที่มาร์คสีไว้คือถูกครับนี่ครับคือผลงานวันนี้ครับสำหรับวันที่ 30 สุดท้ายนี้ครับพี่น้อง FC ที่อยู่เป็นขวัญใจของนอสตานิวครับ ที่อยู่ในช่อง YouTube นะครับที่อยู่ต่างแดน ไม่ว่าอยู่ที่สิงคโปร์ไม่ว่าอยู่ที่ มาเลจีนญี่ปุ่นเกาหลี ไต้หวันครับ ท่านที่ชื่นชอบตลาดหุ้น เข้ามาแล้วครับ กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับ แล้วท่านจะโชคดีครับ สำหรับวันที่1 ธันวาคม 2564 ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ